สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยเลย วันนี้นะคะเราจะพามาชมกับคันนี้เลยเป็น Honda HR-V เครื่องยนต์ 1,800 cc นะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุด RS นั่นเองเนาะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มีหลังคาซันรูฟนะคะ และคันนี้เองเนี่ยเป็นปี 2019 แล้วก็จดทะเบียนในปี 2019 เช่นกันนะคะ แต่ว่าคันนี้เอง วารันตียังไม่หมดเนอะเพราะว่าลูกค้าท่านแรกเนี่ยคือคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ แต่ว่าลูกค้าตอนที่มือแรกเนี่ยได้ซื้อตัว Ultimate เพิ่มอีกนะคะ ก็คือจะหมดวารันตีเนี่ยในปี 2024 นั่นเอง ส่วนตัวรถจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปชมพร้อมหญิงเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถยนต์สีดำเนาะซึ่งรุ่น RS เนี่ยคือต้องเรียกว่าเขามาให้ครบอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเนี่ยคือดูโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ แล้วตัวชุดแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะคะ คือทำให้รถยนต์คันนี้เนี่ยดูมีความหรูหราแล้วก็มีความโฉบเฉี่ยวนะคะ ที่สำคัญให้ในเรื่องของความคล่องตัวสูงด้วยนะ แต่ว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยคือไม่แคบไม่อึดอัดเลยนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นสัญญาเหมือนแบบอารมณ์คล้ายๆแบบรมดำหน่อยๆนะ มันเป็นแบบสีชาค่ะ แต่มันไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะ มันเป็นสีชา คือมีความสวยงามมากๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างตัวรถกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างตัวรถกัน ซึ่งคันนี้เนี่ยรุ่นท็อปสุดออปชั่นใดๆ คือมาให้ครบหมดแล้วนะคะ ตัว ไฟเลี้ยวของเราเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ LED ด้วยนะคะ ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบคือข้างในเขาจะเป็นแบบเหมือนเป็นคล้ายๆซีนอนเลย เป็นซีนอนทั้งสูงทั้งต่ำเลยนะคะ เป็นออกแบบ ไฟหน้าสว่างมากนะ เห็นโคมเล็กๆแบบนี้นะคะ ส่วนล้อแม็กของเราเนี่ยและตัวยางนะคะ ก็เป็นสเปคเดิมจากศูนย์นั่นเองนะคะ ขนาดล้อแม็กเนี่ยเป็นขนาด 17 นิ้วนั่นเองนะ ก็จะเป็น two-tone นะคะ เป็น two-tone สเปคยางเนี่ยก็จะเป็นขนาด 215/55 R17 นั่นเอง และ Honda HR-V เนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่หญิงชอบ เพราะว่าเขาจะให้ลักษณะตรงนี้เหมือนกับรุ่น Accord เลยนะคะ ก็คือเขาจะมีในส่วนของตัวกล้องที่แสดงมุมอับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้าย เพราะว่าด้านซ้ายเนี่ยบางทีมันจะเป็นลักษณะมุมอับหน่อยเนาะ อันนี้ก็จะมีตัวกล้องที่ให้มาช่วยนะคะ ก็คือจะมีกล้องมุมอับหนึ่งข้าง แล้วก็จะไปมีกล้องถอยหลังด้วยเนาะ อันนี้ได้ใช้งานจริงๆนะคะ คันนี้มาพร้อมด้วยคิ้วกันสาดแล้วนะคะ คันนี้มาพร้อมด้วยคิ้วกันสาดแล้ว มือเปิดเป็นโครเมียมนะคะ กุญแจอยู่ในระยะสามารถกดเปิดประตูรถได้เนาะ แต่ว่าเรายังไม่พาดูภายใน เดี๋ยวเราจะไปดูรอบคันกันก่อนนะคะ ส่วนมือเปิดด้านท้ายก็คือจะอยู่ด้านบนอันนี้นะคะ จะอยู่ด้านบนตรงนี้มีความโฉบเฉี่ยวมากๆนะ ฝาถังน้ำมันของเรานะคะ ส่วนด้านท้ายไฟด้านท้ายของเราก็จะมีเป็นลักษณะแบบนี้เลยเนาะ ก็จะเป็นลักษณะของตัว LED เช่นกันนะคะ เป็นลักษณะของตัว LED เช่นกันเนาะ แล้วก็ HR-V นะคะ ตัวนี้มีสปอยเลอร์ยื่นมานิดนึง พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เช่นกันนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เช่นกันเนาะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้แล้ว มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วเนาะ มีเซ็นเซอร์ มีกล้องถอยหลังนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันก่อน รถยนต์คันนี้นะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อ แล้วก็รับประกันเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยรถเป็นรถเดิมๆเลยเนาะ คันนี้เนี่ยเป็นรถที่ติดสีเดิมเช่นกันนะคะ ภายในห้องโดยสารของเราเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็คันนี้ก็มีถาดท้ายมาให้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ จะมีในส่วนของตัว อุปกรณ์ใด ๆ อยู่ข้างใต้นี้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวนะหญิงเปิดให้ดู ยางอะไหล่ของเรานะคะ ยางอะไหล่ใด ๆ นะคะ ตะเข็บเดิมหมดนะ อันนี้คือให้ดูตรงรอยยาแนวนะคะ อันนี้รอยยาแนวด้านท้ายเนี่ยก็คือเดิมๆหมดนะ
ของป้ายแดง
ของป้ายแดงเนี่ยเขาจะยาแนวมาเป็นสีนี้นะ คือถ้าไม่ใช่สีเนี้ยคือเป็นรถที่ทำสีมานะคะ
เป็นสีตัวรถอะรถชนมา
อันนี้เป็นสีของที่ โรงงานผลิตมานะ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนมาเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถ หรือว่าเป็นสีแบบเงินไปทั้งหมดเนี่ย อันเนี้ยคือรถโดนชนท้ายมานะคะ อันนี้ก็คือหัวน็อตเดิม ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมหมดนะคะ ตัวรถสวยมาก คันนี้เนี่ยรถใช้น้อยด้วยนะ ใช้ไปประมาณสัก 70,000 กิโลนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว เห็นไหมเป็นรุ่น RS นะคะ เป็นรุ่น RS มีทั้งกล้องถอยหลังแล้วก็มีทั้งเซ็นเซอร์หลังเลยนะคะ ตัวรถอย่างที่หญิงแจ้งว่ารถเนี่ยยังเป็นสีเดิมๆอยู่นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว แล้วก็ warranty ศูนย์ก็ยังอยู่ครบหมดนะ ไฟท้ายเนี่ยก็เป็น LED เหมือนด้านหน้าเลยนะคะ
เวลาเบรก
เวลาเบรกเวลาอะไรเงี้ยคือจะทำให้เห็นชัด
กลางคืนอะสวย
แล้วก็เส้นสายของโคมไฟเนี่ยก็ทำให้ดูแบบสวยงามโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแล้วหญิงจะลองขึ้นไปนั่งตอนหลังให้ดู คันนี้เนี่ยเป็นทรงแบบว่า 5 ประตู แต่ว่าภายในห้องโดยสารคือไม่แคบนะคะ ไม่แคบเลย นี่เลย แล้วก็ภายในเนี่ยนั่งสบายเลยนะคะ มีที่วางกงวางแก้วให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่า คือด้านหลังเนี่ยนั่งใช้งานได้จริงไม่แคบนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้าง ด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะคะ ภายในห้องโดยสารอย่างที่หญิงแจ้งว่าเป็นภายในเป็นหนังสีดำมาพร้อมด้วย เบาะไฟฟ้า มาพร้อมด้วยเบาะไฟฟ้าแล้วนะคะ คันนี้ รถใช้น้อยใช้ไปเพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวหญิงจะพาดูประวัติในการเข้าศูนย์ ของลูกค้าท่านเดิมนะคะ เท่านั้นยังไม่พอเดี๋ยวจะพาดูในเรื่องของตัว Ultimate ก็คือ warranty นั่นเองนะ เป็น warranty ของศูนย์ Honda นะคะ เป็น warranty ของศูนย์ Honda นั่นเอง เดี๋ยวจะขึ้นไปสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังด้วย มาพร้อมด้วยเบาะไฟฟ้าแล้วนะ แล้วก็มาพร้อมด้วย Engine Start แล้วเดี๋ยวหญิงจะ Start Engine ก่อนนะ นี่เดี๋ยวให้ดู Engine Start ก่อน นี่นะคะ Engine Start นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นใบห้อยคอของศูนย์นั่นเอง เป็นใบห้อยคอของศูนย์นั่นเองนะคะ แอร์เนี่ยก็จะเป็นระบบแอร์อัตโนมัติแล้วนี่ เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะ นี่เลย มันไม่ได้เป็นสวิตช์นะ มันเป็นแบบหน้าจอเรียบแล้วก็ใช้เป็นระบบสัมผัสเอานะคะ ก็คือเปิดปิดได้เลย หน้าจอก็มาให้ครบหมดแล้วนะคะ นี่เลยเป็นพวงมาลัย multifunction ให้ทั้งหมดเลยนะ เป็นพวงมาลัย multifunction อันนี้เป็นวางสายรับสายใด ๆ เป็นวางสายรับสายใด ๆ อันนี้เป็น reset ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าปัดของเรานั่นเอง ในการเลือกโหมดใด ๆ นะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Cruise Control อันนี้เป็นส่วนของตัว Cruise Control นะคะ อันนี้เป็นในส่วนของตัวระบบการเลื่อนไถล อันนี้เป็น Eco Mode นะคะ เป็น Eco Mode แล้วก็นี่ ด้านของคนขับมีอะไรกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของล็อกประตูใดๆนะคะ อันนี้เป็นล็อกกระจกนะ อันนี้เป็นปรับในส่วนของตัวปรับทิศทางกระจกใด ๆ อันนี้เป็น เปิดปิดกระจกทั้ง 4 บานนี่เลย เดี๋ยวเรามาดูส่วนของเกียร์กันบ้าง เกียร์เป็นออโต้นะคะ แล้วก็กุญแจมีให้ครบทั้ง 2 ชุดนะคะ กุญแจ Honda ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เกียร์เป็นออโต้ มีระบบเบรกมือไฟฟ้า
แอร์แบ็ก8ลูก
มีระบบเบรกมือไฟฟ้ามาให้ด้วยเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นที่วางแก้วใด ๆนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยรุ่นท็อปนะคะ เขาจะมาพร้อมด้วย Airbag 8 ใบกันเลยทีเดียว มี Airbag 8 ใบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลในเรื่องของความปลอดภัยเลย คือ มี Airbag ให้แบบครบๆมากนะ อันนี้เดี๋ยวหญิงเลื่อนไอตัว อันนี้นะคะ เดี๋ยวเลื่อนหลังคาสลูปให้ดูก่อน อันนี้เปิด1 step นะคะ แล้วก็อันนี้เปิดในส่วนของตัวด้านบนอีกอันหนึ่งมีสวิตช์2อันนะคะ นี่ อันนี้คือเปิดม่าน อันนี้คือเป็นเปิดกระจกนะคะ เวลาปิดก็ดันปิด มันก็จะปิดแล้วนะ เวลาเปิดก็ดันอีกฝั่งหนึ่งนี่ ดันซ้ายขวานะคะ นี่เวลาปิดเดี๋ยวหญิงปิดม่านนะ นี่ เวลาปิดก็คือเลื่อนสวิตช์ได้เลยนะคะ ม่านของเราก็จะทำการปิดแบบนี้เลย นี่ อันนี้มีกระจกส่องหน้าพร้อมไฟให้แล้วนะคะ มีกระจกส่องหน้าพร้อมไฟให้แล้ว ทั้งสองด้านเลย ทั้งสองด้านเลย แล้วก็กระจกด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวตัดแสงอัตโนมัติเช่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นตัดแสงอัตโนมัติเช่นกันเนาะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตัวที่หญิงแจ้งมาสักครู่นี้ว่าเขามีกล้องมุมอับด้านซ้ายนะคะ อันนี้ก็คือมันมีใช้กดสวิตช์ได้2กรณีก็คือเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ กล้องตัวนี้ก็จะโชว์ หรือตัวใบปัดด้านบนของเราอันนี้มันจะมีสวิตช์อยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งอันนี้พอกดอ่ะหน้าจอมันก็จะมานะคะ ด้านบนอันนี้หญิงไม่แน่ใจตรงที่นิ้วหญิงจิ้มนะคะ คืออันนี้แค่กดเปิดปิดนะคะ มุมทางด้านซ้ายเนี่ยเขาก็จะแสดงสถานะขึ้นมาณหน้าจอให้กับเรา คราวนี้สิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือรถที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยต้องมีประวัติเข้าศูนย์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นประวัติเข้าศูนย์ใดๆ อันนี้เป็นประวัติเข้าศูนย์ใด ๆนะคะ ตัวนี้เป็นวารันตี สมุดรับประกันนั่นเอง อันนี้ก็คือเข้าทุกระยะเลยนะ เห็นไหมหมื่นโล 19,000 30,000 40,000นะคะ เข้ามาทุกระยะเลย เข้ามาทุกระยะเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ที่หญิงแจ้งเมื่อสักครู่นี้ที่ว่าในส่วนของตัว warranty นะคะ ก็คือ Honda Ultimate Care นะคะ ก็คือลูกค้าซื้อเพิ่มมาอีก 2 ปี หรือ 40,000 กิโลนะคะ ก็ เช็คไปแล้วก็คือจะหมดในวันที่ 4 เดือน 7 ปี 2024 นั่นเอง ส่วนรายละเอียดตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขในการรับประกันนะคะ ซึ่งเงื่อนไขหลักๆของการรับประกันเนี่ย ตัวนี้จะเป็นข้อยกเว้นขออภัยค่ะ ส่วนเงื่อนไขการรับประกันเนี่ยก็คือรถยนต์คันนี้เนี่ยจะต้องเข้าศูนย์ Honda นะคะ จะต้องเข้าศูนย์ Honda เนอะแล้วก็ ไม่มีการดัดแปลงหรือเปลี่ยนอะไรใด ๆนะคะ ไม่มีการดัดแปลงหรือแบบแต่งมาจากข้างนอกเหมือนแบบไปจูนเครื่องไปอะไรเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยวารันตีหมดนะคะ ก็คือแล้วทุกระยะเนี่ยก็ต้องเข้าศูนย์ Honda เหมือนเดิม อันนี้เป็นสมุดคู่มือ Book Service นั่นเอง แอร์ก็จะเป็นช่องนี้เลย อันนี้เป็นเอกสารที่มาจากของป้ายแดงนะคะ กุญแจอย่างที่หญิงแจ้งไปนะ ก็คือมีให้ครบ 2 ชุด คือรถยนต์คันนี้พร้อมใช้งานมาก แล้วก็สภาพสวยมากๆนะคะ คันนี้เนี่ยอย่างที่หญิงแจ้งนะเลขไมล์ใช้ไปที่ประมาณ 70,000 กิโล เลขไมล์ใช้ไปที่ 70,000 กิโลนะคะ เลขไมล์ใช้ไปที่ 70,000 กิโล เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหญิงจะเปิดให้ดูนะคะ เลขไมล์ของเรานะคะอยู่ที่ 73,195 นั่นเองนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะเป็นรถบ้านมือเดียว
ตอนนี้ครบอยู่ ครบอยู่ ครบอยู่เดี๋ยวแถมหมื่นให้หมื่นโล
แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยรถยนต์คันนี้นะคะ ก็คือครบรอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพอดีนะคะ ก็คือเดี๋ยวทางร้านเนี่ยจะ
แถมน้ำมันเครื่องให้ 10,000โล
แถมนะคะ แถมฟรีในส่วนของตัวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ Honda นะคะ ให้อีก 10,000 กิโลกันไปเลย แถมฟรีนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ Honda ให้อีก 10,000 กิโลกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังในส่วนของราคากันเลยดีกว่าเนาะ รถยนต์คันนี้คุ้มมากจริงๆนะคะ วารันตียังเหลือนะ ใครซื้อไปใช้งานต่อเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าศูนย์ Honda เนี่ยเป็นอีกหนึ่งศูนย์ที่ต้องเรียกว่าเขาดูแลลูกค้าแล้วก็ดูแล รถยนต์ของเขาเป็นอย่างดีเลยเนาะใครสนใจเนี่ยต้องรีบเข้ามาจับจองเลยเนาะคราวนี้นะคะเราก็จะมาถึงในส่วนของราคากันบ้างคันนี้นะคะราคาก่อนที่จะจัดโปรโมชั่นเนี่ยราคาอยู่ที่ 849,000 บาทนะคะวันนี้มาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะซึ่งราคานี้เนี่ยคุณลูกค้าที่เครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลยหลังจากที่ฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้ก็จะผ่อนคร่าวๆนะคะโดยประมาณ 13,200 กว่าๆนะคะอันนี้ก็คือหญิงคำนวณให้ยาวสุดเป็น84 งวดนั่นเองแต่ว่าถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนอยากผ่อนถูกลงกว่านี้นะคะก็สามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้เลยยิ่งเราเพิ่มเงินดาวน์เยอะเท่าไหร่นะเรทผ่อนต่อเดือนของเราเนี่ยก็จะยิ่งลดลงนะคะเรทที่หญิงคำนวณให้เนี่ยเป็นเรทของการจัดเต็มฟรีดาวน์นั่นเองเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะหากคุณลูกค้าซื้อสดกับที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยไม่มีบวกแวตเพิ่ม 7% นะคะแล้วก็ถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนอยากเข้ามาดูรถอยากมาทดลองขับนะก็สามารถมาดูที่ร้านเราได้เลย ร้านเราเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปักใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนั่นเองนะคะ ห่างจาก2จุดนี้โดยประมาณสัก400 เมตรเนาะแล้วก็ห่างจาก สายใต้ใหม่ประมาณ1กิโลแล้วก็ห่างจากเดอะมอลล์บางแคประมาณ5กิโลนั่นเองนะคะ และก็ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับทางร้านเราเหมือนเดิมนะคะหากคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกขึ้นมาดูรถเนี่ยสามารถทำเรื่องล็อกรถได้เลยสามารถดูรายละเอียดจากคลิปนี้ได้นะแล้วก็ล็อกรถพอล็อกรถเสร็จเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านนะแล้วหลังจากไฟแนนซ์ผ่านเราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้เช่นเดิมเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะนึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะก็ต้องที่นี่เลย19โพธิ์ศรีทองรถมือสองนั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้ก่อนที่จะจากลากันไปก็ต้องอย่าลืมเลยนะใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้หรือกำลังหารถยนต์สวยๆแบบนี้ใช้งานนะคะก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะกดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยเนาะถ้ายังไงเนี่ยวันนี้หญิงต้องขอตัวไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย